คล่องแล้วบ่แต่หลวงพี่โทนอัน สอบเพิ่นได้แล้วบ่ บ่บ่ทันคล่องเนาะ เออ ผู้สิบวชนะ ว่าสิบวชอีกสองแต่ถ้าเพิ่นท่องอันบ่ทันได้คล่องเขาเจ้าก็บ่ให้ไปบวช <laughs> ยังผู้หนึ่ง <laughs> อีกผู้หนึ่งคือสิคล่องอยู่ดอก คำว่าปฏิบัติธรรมทั้งเบิดอย่าไปหาหม่องอื่นเด้อ หาอยู่ในความคิดเจ้าของนั่นแหละหาอยู่ในใจของเจ้าของผู้ใดได้ใจแล้วผู้ใดถึงใจผู้ใดถึงจิตจับจิตได้แล้วนั่นน่ะก็เป็นอันว่าได้ธรรมทั้งเบิดนั่นแหละได้ถึงความที่สุดทั้งเบิดนั่นแหละ ส่วนมากเฮาสิไปหาทางอื่น เออหาทางอื่นนี่คือได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษามาแล้วสิเอาตั้งแต่ยอดมันพระองค์นั้นบรรลุอยู่หั่นองค์นี้บรรลุแบบนั้นบรรลุแบบนี้มีหูทิพย์มีตาทิพย์ เออ ได้ญาณนั่นญาณนี้พูนไปวาดฝันไปไกลๆมัน เออ นังสั้น ไปวาดไว้ไกลๆแล้วเด้บัดนี้ <coughs> แล้วก็อ่าน คำเว้า คำเว้าของเพิ่น จำเอาคำเว้าของเพิ่นแต่ละอันแต่ละอย่างมา แล้วก็มาเอาไว้ถ้าเทียบเด้เอาไว้ถ้าเทียบอันครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้เอาไว้ถ้าเทียบสำนักนั้นสำนักนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ แล้วก็เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในในสิ่งที่ตัวเองพอใจ เอาสิ่งที่ตัวเองพอใจนั่นแหละเข้าไปไว้ถ้าเทียบบ่ล่ะ ถ้าผู้นี้เว้าแบบนี้คือแสดงว่าบ่ถือกับองค์นั้นบ่ถือกับผู้ยึดไว้ที่จริงบ่ถือกับผู้ยึดไว้เด้ เออแล้วก็ค่อยตำหนิ หา หาหม่อง <coughs> หาหม่องว่าหม่องใดสิ สิปฏิบัติคือหม่องกูยึดไว้เด้ เข้าใจบ่ล่ะ ส่วนมากสิหาทางนอก ถ้าได้เข้าใจรักจิตรักใจแล้วเนี่ยมันบ่ได้มีปัญหาเลยมันบ่ต้องไปหาไสเลย เฝ้า แค่ว่า สังเกตความคิดเจ้าของเห็นหยังก็สร้างบ่คิด ได้ยินหยังก็สร้างบ่คิดเท่านี้หนึ่งเด้บ่ได้ยากเด้การที่สิดับภพดับชาตินะ เออถ้าเฮาคิดนะมันก็เกิดอารมณ์อารมณ์นั่นแหละตัวภพ ยกตัวอย่างให้ฟังคือเฮาเอาตัวเฮาเองเขาไปยกตัวอย่างยกตัวอย่างได้บ่ เออเว้าให้ฟังได้บ่ได้เว้าให้เชื่อ เฮาเห็นหยังก็สร้างสลืออยู่บ่มีความคิดแล่นออกเลยเด้ เนี่ยลมพัดวูบๆว่าๆมาจังซี่ ก็ในในความคิดเรื่องว่าสิให้มันก่อเกิดอารมณ์บ่มี เออ เห็นบุคคลเห็นสัตว์เห็นสิ่งของเห็นหยังก็สร้างเป็นเรื่องราวต่างๆนานาก็สร้าง เออบ่มีความคิดออกเลยนะ นั้นเท่านั้นหนึ่งเด้บ่ได้ไปหาหยังอีกเด้ ในที่สุดมันแล้ว นี่ว่าเอายอดมันคือกันนั่นแหละ <laughs> เห็นโดยบ่ต้องคิดได้ยินโดยบ่ต้องคิดได้กินกินอาหารมันนี่ก็บ่ได้คิด จักว่าล่ะ นั่นแหละ อารมณ์เกิดบ่ได้ถ้าบ่คิดนะนี่แหละว่าหลักธรรมทั้งเบิดรวมลงที่จิตที่ใจตัวเดียว แค่หยุดความคิดได้ทุกอย่างหยุดเบิดเลย ที่เฮาบ่อาจสามารถหยุดความคิดได้เพราะเฮาไปตั้งหวังเอาไว้ ตั้งหวังเด้ หวังเอาไว้ว่าจะต้องบรรลุพระอรหันต์ก็จะเป็นปฏิสัมภิทาญาณดี จักมันเป็นจังไดพระอรหันต์ก็เลยเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยเป็น ก็เลยบ่ได้ฮู้จักหยังเลยนะ นั่นแหละ อิหยังก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นมาทั้งตาทั้งหูทั้งหูรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่คิดไม่นึก ความรู้สึกเกิดบ่ได้ความรู้สึกเกิดบ่ได้ภพดับมันเท่านี้หนึ่งเด้ นี่แหละ ยอดมันอันนี้เว้ายอดมัน แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เป็นธรรมดา เออ แต่ว่าอย่าทะเยอทะยานอยากเกิน ในเรื่องว่าสิแสวงหาอยู่หันอยู่นี่ ถ้าเฮาเข้าใจรักมันแล้วอยู่ในหูดังโลดเอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ซะก่อนคำว่าอยู่นี่ เออ อยู่ของความคิดเจ้าของเองนั่นแหละอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจเข้าออกฝึกให้มันอยู่นิ่งๆซะก่อน ตะกี้มันนิ่งบ่เป็นเด้ว่าแต่เห็นปั๊บเขาบอกกันเรื่องนั้นเรื่องนี้โชกเจ๊กโชกเจ๊กเขา ซอรอสแลเขาไปเสือกน้ำเขาโลดได้เป็นสั้นเด้ มันยังสู้มันยังสู้โลดเด้เนาะเออเริ่มต้นแรกแต่เห็นอยู่ไกลๆซะก่อนเฮ้ยเขาเห็นหยังวะนี่คือความคิดของผู้นั้นแล้วก็แล้วก็แล่นเข้าไปสู้เห็นหยังอันนั้นอันนี้ได้บัดนี้ ได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าแล้วก็ ไปตัดสินเขาได้ว่าผิดว่าถูกนะ นั่นแหละเรื่องของโลกสิเป็นจังซั่น เห็นหยังก็แล้วแต่มันสิสงสัยสงสัยคือความคิด นั่นแหละหยังก็สร้างสิสงสัยคือความคิด ถึงว่าให้แต่ละคนน่ะพยายามหาเครื่องอยู่ให้เป็น เครื่องอยู่ก็คือลมหายใจเฮานี่แหละให้ฝึกเอาซะก่อนตัว ฝึกเพื่อหยังฝึกเพื่อว่าสิบ่ให้มันคิดฝึก ฝึกเพื่อว่าบ่ให้มันไปสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องใดก็แล้วแต่ของไผก็แล้วแต่ ในตาเห็นในหูได้ยินนี่แหละ ฝึกให้มันอยู่กับตัวเองลองเบิ่งดู เดี๋ยวความคิดสิซ่าลงสั่นลงเฮาสิคอยเห็นมันเองดอกบัดนี้ ถึงขั้นว่าบ่คิดพุ่นละ อย่างว่าวิธีฝึกของเฮาคือการ บอกว่าทรงฌานเจริญฌานจับจุดอารมณ์ก็คืออานาปานสติดีๆเนี่ยแหละ เออ อานาปานสติดีๆนี่ บัดนี้เฮาสิบอกแต่อานาปานสติรู้ลมเข้ายาวรู้ลมออกยาว ความจริงอันนั้นที่ที่โตผู้ฝึกเองเป็นเองจริงๆนะ เมื่อหูลมเข้าลมออกอยู่จังสั่นจังซี่แล้วความคิดก็ต้องแล่นไปหาพุ่นแล่นไปหาพี่อยู่ เออบัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้ก็เลยมีประกอบว่าเมื่อถ้าเฮาค่อยๆนิ่ง รู้ลมเข้ารู้ลมออกอยู่ในเจ้าของเอง เอ ในขณะหนึ่งที่มันบ่คิด มันสิมีอาการปิติเกิดขึ้น ก็เลยว่าจุดอุณาโลมมั่ง จับไว้กลางหน้าผากมั่งหัวมั่งก็แล้วแต่ อันนี้ นั่นแหละในขณะที่เฮาบ่บ่มีความคิดจักน้อยหนึ่งนี่ ช่วงขณะเดียวเท่านั้นได้เปลี่ยนพับทันทีเลยเปลี่ยนปั๊บเราจับได้เลยบัดนี้จับอยู่เลย เออ อยู่ในความรู้สึกนั่นเนี่ย จึงบอกว่าเฮาเล่นอยู่ในลมเล่นอยู่ในความรู้สึกตัวเองนั่นแหละนะ เล่นอยู่อยู่หรือวิหารธรรมหรือเป็นเครื่องอยู่ก็คืออันเดียวกันนี่แหละเพื่อยังก็เพื่อว่าสิบ่ให้ความคิดมันแล่นไปพุ่นไปพี่ก็เลยหาวิธีอยู่ให้ความคิดของเจ้าของเองบ่ให้มันไปคิดหาผู้อื่น บุคคลสัตว์สิ่งของถ้าเฮาคิดสงสัยเรื่องใดก็สั่งสงสัยก็คือความคิดนั่นแหละ เขาเห็นยังว่าเนี่ยความคิดออกไปละ ได้ยินเรื่องนั้นได้ยินเรื่องนี้ อะไรอย่างว่าฝึกเอาเบื้องต้นซะก่อนฝึกเบื้องต้น มีผลคือสูงสุดคือกัน มันก็แค่อยู่เบื้องต้นนี่แหละมรรคเป็นต้นผลเป็นปลายถ้าเฮาบ่เริ่มต้นแล้วเฮาสิได้ผลมาจากไสส่วนมากมีแต่คิดเอาผลมันเลย คิดเอาผลมัน เขาซาเขาลือว่าพระอรหันต์อยู่หั่นพระอรหันต์อยู่นี่จังซั่นจังซี่อุ้ยเพิ่นเก่งเด้เออ ทำนายทายทักถูกเบิดเลยรู้ว่าละกิจว่าซาน ป้าตัวเพิ่นแต่ของหังเก่งตัวนั้นแหละเพราะว่าไปฮู้ว่าผู้นั้นว่ารู้ว่าละกิจหังเก่งกว่าเขาอีกเนาะ จะสิแล่นไปหาเฮ็ดหยังถ้าเจ้าของก็รู้ปานนั้นหรือคือความหลงความบ่รู้โต เออเขาซาลือไปฮอดปุ๊บเนี่ยโอ้เพิ่น เพิ่นถ่วงเฮาก่อนเลยดิเพิ่นรู้จักบ่ได้เฮาคิดหยังวะแต่ของนั่นล่ะหังเก่งกว่าเพิ่นแม่นว่าซั่นเก่งตัวก็ฮู้ว่าฮู้ว่าอันเพิ่นมีเพิ่นรู้ฮอดความคิดผู้อื่นได้เจ้าหังตัวหังเก่งก็ฮู้ซ้อนสองเก่งซ้อนสองแกว่า <laughs> เออนั่นแหละความหลง <coughs> ความหลง ทั้งสงสัยทั้งสรุปเด้นั่นมันธรรมดาเด้นั่นนะ นั่นแหละจังว่าทุกคน ให้อยู่ในเบื้องต้นมันซะ เออ เว้าตาม พระพุทธเจ้านะเฮาเป็นประจักษ์พยานใดพอแห้งแล้ว เออ พระพุทธเจ้าว่าแค่ปฐมฌานรู้ลมเข้ารู้ลมออกมีอาการปิติเกิดขึ้นปัสสัทธิเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นอุเบกขาเกิดขึ้นแค่นี้มันก็รู้ได้แล้วมันก็ดับภพดับชาติได้แล้ว นี่คือทฤษฎีหรือหลักการที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้โตเฮาเองพิสูจน์ด้วยโตเฮาเองแล้วเฮาอยู่แค่อยู่กับลมหายใจนี่อยู่กับอาการปิติหรืออุณาโลมนี่ ปัสสัทธิเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นอุเบกขาเกิดขึ้นแน่ เฮาเอาตัวเฮาเข้าไปฝึกหัดดีแล้วเด้เฮาจังเฮาจังมาเว้าแต่ว่าเว้าให้ฟังบ่ได้เว้าให้เชื่อให้จักบ่ล่ะ ถ้าเชื่อมันก็เอาความเชื่อนี่แหละไปเถียงกัน ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองเด้อ และลองอยู่กับมันลองเบิ่งอยู่กับใดนี่ ที่แรกเฮาก็นั่งฝึก นอนฝึกยืนฝึกซะก่อนเลยเว้ย ยืนเดินนอนยืน ยืนซะก่อนมันจังอยู่กับที่มันจังจับความรู้สึกอันนิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผากได้ นั่งซะก่อน นอนซะก่อนจะพึ่งเดิน ถ้ามันคล่องเป็นตัวนี้แล้วจังค่อยๆเดิน เวลาเดินก็เดินอยู่ในร่มนั่นแหละเดินเฮาสิก้าวขวาเป็นหายใจเข้าก้าวซ้ายไปซะก่อนแล้วก้าวขวาอีกเป็นหายใจออกคือจุดหมายเฮาสิประคองลมหายใจกับจุดอุณาโลม กับนิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผากหางคิ้วเฮานี่นะ เฮาสิประคองตัวนี้ซะก่อน เออนั่นแหละมันก็อยู่กับตัวเองไปได้แล้วนะเออแล้วก็คอยย่างเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เออบัดนี้ฝึกคล่องแคล่วดีแล้วเออ มันย่างอยู่ไสก็สร้างบัดนี้ ได้ทั้งเบิดเพราะว่าอยู่ในตัวเอง เออ คำว่าได้ทั้งเบิดนี่คือจับลมหายใจได้สิย่างซ่าย่างเร็วย่างอยู่ในตลาดละลี่หม่องใดก็แล้วแต่จับได้เบิดเออ หลังจากตรงนั้นมาแล้วลมสิหายไปเอง บ่ได้จับลมแต่ว่า บ่ได้มีเจตนาเฝ้าสังเกตลมก็ได้บัดนี้ บ่บ่สังเกตลมเข้าลมออกก็ได้ มันสิหายเอาเองเด้ เออ แค่เฮาเฮ็ดแค่แค่เฮาอยู่ในความรู้สึกตัวของเฮาเองเนี่ยแหมอยู่ในความเคลื่อนไหวของตัวเองพับ เออมันบ่คิดถึงผู้อื่นได้ความจริงมันนั่นน่ะมันบ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของเสียงอย่างต่างๆมันบ่คิดถึง อุณาโลมเกิดภาพนั่นแหละจิตเป็นกลางแล้วนั่นแหละอุเบกขาเกิดแล้ว แล้วก็ คือคือพระไปบิณฑบาตเนี่ยต้องอยู่ในสองจากว่าทรงฌานสอง <laughs> เอออยู่กับอุณาโลมเลย ไปกับอุณาโลมนั่นแหละ เป็นยังเพิ่นคือยังกลมๆเพิ่นรักษา ตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อบ่ให้ไปกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสบ่ให้เกิดอารมณ์ เออถ้านิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผากได้ตลอดนั่นแค่นั้นนึง แค่นั้นภพก็ดับแล้วเป็นอุเบกขาได้มันจังเกิด เออ อุเบกขานั่นคือเป็นกลางๆเฉยๆนั่นแหละ ส่ำนั้น เฮ็ดไปสักก้อนเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วมันสิคอยว่างไปของมันเป็นขั้นเป็นขั้นดอก คือคืออย่างว่าล่ะลมเข้าออกรู้ รู้รู้ว่าลมเข้าออกในตัวเอง บัดนี้ความรู้สึกข้างในเวทนาข้างในนี่เป็นอาการปิติเกิดมากลางหน้าผากนั่น เออคำว่าจิตในจิตก็คือสติกำกับจิตบ่ให้มันคิดไปพุ่นไปพี่นั่นแหละ เออคำว่าธรรมนั่นคือว่า เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในเกิดดับที่จริงคำว่าธรรมนั่นน่ะเออเฮาทำสัมมาทิฏฐิครบพร้อมนั่นแหละ เออมรรคมีองค์แปดนั่นเฮาสรุปลงได้เบิดแล้วแต่ว่าเฮายังบ่สามารถที่ควบคุมบ่ให้มันแล่นไปซื่อๆเด้ เออความรู้ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความรู้เออเพื่อให้ว่างใจเพื่อให้เห็นมีความเห็นตรงเด้บ่ซั่นสิว่าสัมมาทิฏฐิว่า เออ เป็นความเห็นตรงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาถ้าผู้ใดเข้าไปยึดทุกข์ทั้งเบิดเลยเนี่ยเนี่ยความรู้ตัวนี้มันสรุปล่วงลงลงได้ตายใจแล้วกับอนิจจังทุกขังอนัตตามันตายใจในอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเออแต่ว่าเหตุจังใดมันสิควบคุมบ่ให้คิดไป คนสิควบคุมบ่ให้คิดไปบ่ให้สงสัยนี่ต่างหาก เออก็เลยว่าหาวิธีหลักการอยู่กับตัวเองทรงฌานเจริญฌานหรืออานาปานสติก็ว่าไปซื้อมันซื้อดอกเออบัดสุดท้ายสรุปแล้วนี่เห็นบ่คิดบ่นึกนี่ไหม บัดนี้ยอดมันคือ อย่าเฮาฝึกตัวนี้ได้แล้ว มันหูจักแล้ว เห็นหยังกะสร้างได้ยินเรื่องหยังกะสร้างซื่อๆอยู่นี่เนี่ยคือเขามานี่ซื่อๆอยู่นี่จักมาหยัง ก็บ่ว่าจักว่าก็เหลียวเห็นอยู่ได้ว่าเขามาเนาะ เสียงรถก็บ่อยากไล่เด้เพราะว่ามันบ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดใจว่าล่ะ เสียงรถก็บ่อยากไล่คนมาก็บ่สงสัยว่าเขามาหยังบ่มาหยังมาหยังก็สร้างแม่งเลยก็บ่ว่า เอออันนี้เว้าสรุปไปฟังภายหลังซื่อเด้ เข้าใจว่าพยากรณ์ <laughs> เออ บัดนี้มันมันเลยคือเป็นคือเป็นบ่ปฏิบัติอยากว่าล่ะ เพราะว่ามันบ่คิดบ่นึกล่ะ นี่นะมันก็เลยเป็นอยู่ปกติ เออเวลาเฮาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้ควรอันนี้บ่ควรอันนี้เป็นประโยชน์โดย โดยสาธารณกุศล เป็นสาธารณประโยชน์แสดงว่าประโยชน์เจ้าของเองแต่ว่าจะเป็นสาธารณกุศลบ่แม่นประโยชน์เจ้าของจักว่าล่ะ <laughs> เออเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่ได้บ่ได้หวังผลบ่ได้หวังผลประโยชน์เจ้าของ เออแต่ว่าหวังผลประโยชน์เจ้าของก็เฮ็ดไปเลยซั่นตัวเนาะ แม่นว่าล่ะ แต่คำย่องเฮาก็บ่เอาเด้ ผู้ใดมาย่องด่าซ้ำ <laughs> เรื่องสั่นแล้ว นั่นแหละ ด่าก็บ่มีเจตนาเด้ด่าซื่อๆด่าเฉยๆจักว่าล่ะจังซั่นแล้ว เข้าใจบุ๊บๆด่าซื่อๆ เฮาก็เฮาซื่อๆอยู่แล้วเนาะผู้อื่นที่มันสิแหล่กำดำเขา เออ แหล่แหล่ตัวผู้เขาตายหมดเลยล่ะยากหยัง เนาะยายศิล ยายศิลลังถึกด่าซุมื้อตัว บ่มีจักมื้อเลยสิเราสิบ่ถึกด่าเออเฮ็ดนำเท่าใดหังด่าเท่านั้นเด้บ่ธรรมดาเด้ <laughs> นั่นแหละ <coughs> ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึกความรู้สึกพอใจอะไรบ่พอใจเกิดขึ้นบ่ได้เด้อ เป็นธรรมะเบิดทุกอย่าง เห็นอิหยังก็แล้วแต่บุคคลสัตว์สิ่งของ ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึกกลางเบิดแล้ว ได้ยินเรื่องใดก็แล้วแต่ บ่คิดบ่นึกบ่สงสัย จบละจบอยู่แค่นั้นเด้มันเหี่ยนๆนึงเด้มันบ่ได้ยาวอิหยังเด้ถ้าพวกเจ้ายังสงสัยนั่นนั่นนี่นี่ไปแล้วบัดนี้ความคิดนึกเกิดอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นนั่นแหละภพเกิดภพก็คือความรู้สึกเฮานั่นแหละ หมายถึงว่าบ่เว้าบาลี เออมันเป็นภาษาต่างประเทศคือเว้าฝรั่งอังกฤษนั่นแหละ นี่เว้าภาษาความรู้สึกใส่กันโหลดเนาะ เออมันจังเข้าใจง่าย แล้วก็การทำบุญทำทานหยังก็สร้างอย่าไปเฮ็ดเพื่อเจ้าของไหมเฮ็ดเพื่อผู้อื่นโลด เว้าจังสิงงอีกอะเนาะ พวกทำบุญแลกของเยอะแยะมากมายทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญแลกของเนาะเออแลกนั่นแลกนี่อยากได้อายุยืนมั่งอยากได้รวยมั่งอยากให้ลูกเต้าเล่าหลานเจ้าของเป็นเจ้าเป็นนายมั่งแน่ มันจะไปได้หยัง แม่นว่ายายนวล ขนาดว่ามีลูกยังอันอยากไปเกิดนำกันตลอดอนันตกาลอยู่เลยกับผัวเพิ่นแม่นว่าล่ะ ซื่อว่าสิเอาได้เนาะ <laughs> สมน้ำหน้าตัดหำละวัน <laughs> <laughs> คุณพยาการตัดหำ ตั้งแต่ว่ามีลูกมันก็เป็นอันหนึ่งแล้วเห็นบ่ล่ะอันนี้ยังมาตัดอีกเข้าไปเสร็จเขาเตือนได้ขนาดนั้นเนาะ เออ บ่ต้องหัวเราะเขาดอกเจ้ากับพวกเจ้ากับบ่มีคือกันนั่นล่ะ <laughs> คือกันล่ะอันนี้ก็ได้ <laughs> ดีแล้วบ่มีนั่นน่ะ จังบ่มีห่วงใยสายสัมพันธ์จังบ่สร้าง ภพสร้างชาติตายาวนาน นั่นแหละเป็นโชคดีเด้รู้จักบ่ล่ะ โชคดีที่มีธรรมะ เออโชคร้ายที่มีลูกเข้าใจบ่ล่ะพวกมีลูกยามใดมันสิตัดได้ เนาะเออ ไปเห็นหน้าปั๊บพูดมัน มันว่างอนาคตให้แล้วความคิด นั่นว่าซั่น เออมันว่างอนาคตไว้แล้ว มันให้เขาเป็นตำรวจทหารมันไปซื้อให้ซื้อหน้าสร้างบ้านสร้างเรือนให้เขาแล้วมันธรรมดาเด้ พวกเจ้าบ่มีล่ะดีแล้ว นั่นแหละ หนีไผหนีมันเด้ตายไผตายมันเด้ เออ บ่ได้แม่นพี่น้องเด้ผัวกับเมียนั่นน่ะรู้จักบ่ล่ะ <laughs> ใหญ่มาจังพอกันเด้เอออย่าไปอาลัยนำกันหลายเด้อเนาะ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็ให้ขาดจากกันเด้ แม่นบ่ล่ะ หรือยังไปอธิษฐานอยู่ธาตุพนมนำกันไปแก้แล้ววะ ใส่บาตรก็จับมือกันนั่น เด้เนาะย่านแต่บ่ได้ไปเกิดนำกัน <laughs> เป็นจังซั่นล่ะ <coughs> ไม่คิดไม่นึกนะตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกระทบรู้สึกเพียงกายแต่จิตไม่คิดไม่นึกมันจบแล้วเด้ จบแค่ว่าไม่คิดไม่นึกนี่นึงเด้พวกเจ้า เออแต่ว่าฝึกซะก่อนตามธรรมดาแล้วมันเร็วเร็วความคิดคนเนาะ เห็นปั๊บสั่งปั๊บเห็นปั๊บหักปั๊บสิแหม ที่จริงมันผ่านกระบวนการคิดแล้วเด้นั่นนะแต่ว่ามันเร็วเกินจนเราจับบ่ได้เลยหาวิธีจับความคิดก็คือเอาลมหายใจนั่นล่ะมาเป็นเครื่องจับ เป็นเรดาร์จับ ท่านมั่งบ่ท่านมั่งท่านมั่งก็ท่านนั่นอย่าไปคุ้มมันเลยเว้ย เฮ็ดไปจังซั่นแหละ ไปคุ้มมันเฮ็ดไปธรรมดาธรรมดาสักวันหนึ่งก็ท่านเองนั่นแหละ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่เลิกอยากก็ล่ะ มื้อนี้ได้นิดได้หน่อยมื้ออื่นได้นิดได้หน่อยได้ไปเรื่อยๆมันก็ค่อยสั่นเข่าสั่นเข่าเองดอก นั่นแหละ เน้นตัวเดียวหั่น เน้นบ่เกิด <laughs> อันอย่างอื่นบ่ค่อยเว้าถึงปานใดดอกอานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้โอ้มันฮู้จักโพดดอกอานิสงส์นั่นน่ะเอาไว้เป็นของตกค้าง เอาไว้เป็นของตกค้างถ้ามันบ่ถึงมันก็ลงมากินของเก่าตัวแต่นี่บ่จำเป็นต้องไปแลกหยังดอกกุศลบ่เกิด บ่เกิดความสงบเย็นแล้วก็ความฉลาดในการที่ออกจากทุกข์ความฉลาดในการสิรู้ธรรมเห็นธรรมหรือรู้ความจริงปฏิจจสมุปบาทเกิดดับมันบ่มีเพราะมันค่าแลกของ เออเริ่มบ่เห็นว่าสาเหตุแห่งความทุกข์คือความอยาก ความอยากกับความยึดตัณหาและอุปาทาน สาเหตุแห่งความสิดับทุกข์ก็คือ ดับความอยากรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเห็นว่า วิราคะนี่ไหมนี่ เออนั่นแหละอเสสะวิราคะนิโรโทนี่ไหมนี่ไหมสังขาระนิโรธาทันตัวบัดนี้ เออถ้ามันรู้เท่าทันตัวนี้แล้วอันเกิดจากรูปเบิดนั่นแหละยังก็ดี มันก็มันก็เลยบ่คิดปรุงแต่งตัวนี่มันรู้ทันปั๊บแล้วมันสังขาระนิโรธาทันตัวบัดนี้บ่มีความคิดนึกอีก เออสังขารสามในความคิดทั้งสามอย่างก็บ่มีอีกมันก็จบละ ตัดคองูบ่หาแต่ไปตีโตมันก็ดอกมันก็ตายคือกันเอาในตัวใจนี่แหละหัวงูก็เลยจักว่าล่ะตัวใจตัวคิดตัวคิดเท่านี่แหละ เออดักเอาดักเอาอยู่นี่โลด บ่ต้องไปไล่ทั้งเบิดก็ได้ดอกเออไล่ทั้งเบิดข่อยก็ไล่มันจะคล่องมันนั่นล่ะ <laughs> เออ นั่นแหละยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบนัยยะถ้าจะไล่ทั้งเบิดโดยพิสดาร เออคิดว่าข่อยไล่บ่ได้บ่ไล่ได้เบิดนั่นแหละเออมันเอาสิไล่ไปยังเหียนเขาเหียนเขาก็มา เลยหยุดกึกอยู่ตรงที่บ่คิดหยังเลยเท่านั้นแหละ เห็นเดี๋ยวนี้จังซี่ก็บ่ได้คิดหยังนี่เห็นเบิดทั้งรถทั้งคนทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็รู้อยู่รถคนเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้บ่เฒ่าเป็นสมมุติเบิด นะแต่ว่าบ่ได้คิดบ่ได้นึกอิหยังเลยนี่แหม ง่ายๆเข้าใจว่ายายนวล ยังจะปรารถนาไปเกิดร่วมกันอีกอยู่บ่ พวกบ่มีลูกนี่ <laughs> สองคู่พุ่นดินะแต่มีแต่ผู้รวยๆเด้ทั้งทั้งสองคู่นั่นแหละทั้งทุกข์รู้จักบ่ล่ะ เข้าใจคำว่ารวยกับทุกข์บ่ เออ นั่นแหละ รวยมีเงินทองรถล่ามาขี่ลูกน้องบริวารร้านค้า กิจการรวยเนาะ ทั้งทุกข์รู้จักบ่ล่ะ เออข่อยบ่มีหยังเลยเด้ <laughs> จักสิเอาทุกข์มาจากไสเด้เนาะ นั่นแหละ พวกเจ้านั่น ทุกข์เกิดจากสิ่งที่มีเด้ แม่นบ่ล่ะ ห่วงโอ้ยกิจการกูนั่นสินี่ไปเด้เนาะ ทุกข์จะเกิดจากสิ่งที่มีเด้พวกเจ้า <laughs> คอยนั่นสุขเกิดจากสิ่งที่ไม่มีเด้ <laughs> จังซั่นแหละเอาพอ